อาตมาเคยเล่าอยู่ไม่เบื่อเรื่องคนโลกเรื่อนมาฟังเทศพระพุทธเจ้าสุปปพุทธกุฏถิเป็นคนมือหยกมืององไปเที่ยวขอทานแมงวันตอมเป็นโลกขี้ทูดวันหนึ่งเห็นคนมาวัดเยอะๆอ,อย่างเนี้เนี่ยเป็นพันสองพันสามพันนี่เขาว่าโอ้คนไปเยอะๆเราคงจะได้อยู่ได้กินคนใจบุญคงเยอะไปขอทานเถิดเราพอมาถึงอา่าวไม่ใช่คนที่จะ พูดจาค้าขายอะไรนีแต่คนนั่งสงบสง,งียมเต็มไปหมดในอารามเชตตะวันคับข้างไปด้วยผู้คนเกลือนกลนไปด้วยผู้ปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวนายสุปพุทธกุติก็เดินมาข้างๆท้ายบริษัทท้ายหมู่เขาก็บอกมือไล่อย่ามาใกล้เพราะว่าแกสกรปรกน้ำเลืองไหลเยิ้มแกก็ถอยห่างออกไปไปนั่งไล่แมงวันฟังเทศแมงวันมันตอมพวกคิดถูดของแก เรียกว่าเป็นโรคคุดพลาดพวกเนี้ยเป็นโรคเรื้อนเมื่อพระพุทธเจ้าเมืเราสแสดงธรรมถึงสัทธาสินจาคะปัญญาเริ่มตั้งแต่อนุปปหิทธามาถึงธรรมอันนี้แกฟังส่องจิตตามไปในกระแสะแห่งธรรมนั้นแกเข้าใจโอ้เราเป็นอย่างนี้ก็เพราะกรรมของเราได้คงคงเคยได้ทำบาปทำกรรมไว้ ชาตินี้เราก็ไม่ได้ทําบุญอะไรไม่รู้จะกินจะทานอะไรตนเองก็ต้องไปเที่ยวขอทานอย่างไรก็ตามบัดนี้เราจะไม่กระทําชั่วด้วยกายวาจาใจใดๆแต่นี่ไปหาเราตายขอเข้าถึงพระพุทธประธรรมพระสงฆ์ปิดประตูอาบายไว้เสียก่อนเลื่อมใสพอพระพุทธเจ้าเจ้าระธรรมเทศนาผู้คนทั้งหลายกลับไปหมดแล้วแกยังนั่งนิ่งปิติปาโมทปสัสสธิเอ,อิบอิ่มระงับกายลำงับ,งบจิตไม่รู้จะเจ็บจกปวด แมงวันตอมไตเฉยปีติปาโมน้ำตาไหลดีใจในชีวิตว่าเราไม่อาบพับเราอาภพับแต่ภายนอกแต่ภายในเราไม่อาภพับเลยพอเลื่อมตาขึ้นเข้าไปถึงไหนหมดก็ไปกราบพระพุทธเจ้าด้วยความดีใจเล่าเรื่องให้ท่านฟังพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเธอไม่ใช่เป็นคนอาบพับไม่ใช่อับพลับัสเธอไม่ใช่คนยากจนอะทะลิทโทติตังอาอุอโมหันตัสะชีวิตตัง ชีวิตของเธอไม่เป็นหมันเธอไม่ใช่คนยากจนเสียแล้วบัดนี้เธอเป็นผู้ร่ำรวยด้วยอริยทรัพย์กาพระพุทธเจ้าเดินออกไปจะไปขอทานร้องเพลงด้วยความรื่นรมชื่นชมบทเพลงของตนเองปลื้มปีติพูดทั้งสลนังคาชามีแก่กร้องเพลงของแก่ไปเอ้ hey, พระอินทร์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย,ลายได้ยินเข้า มันจริงหรือเปล่าว่าคนโรคเรื้อนเนี่ยลองดูลองดูมันจะมั่นใจแค่ไหนก็ฟ้อมตัวมาเป็นคนรวยขี่รถมามาถามนี่เธอจะไปไหนร้องรำทำเพลงเริงร่าเหมือนไม่ทุกข์ไม่ยากอะไรท่ามกลางเปลวแดดอันแผดเปรีย้ยนเพราว่าจะไปขอทานยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ฟังเทศเพลินถ้างั้นเธอร้องเพลงนี้ทําไมพระพุทธประธรรมประสงค์ช่วยอะไรให้ท้องเธออิ่มได้ไหมเธอทําไมาโง่เหลือเกินฉันสงสาราเธอเอาเงินไปไปซื้อกิน เอาไป,100ห,าปหนึ่งร้อยกหาปัญะแกมองทำไมเอามาให้ผมมากนักล่ะเอาไปซื้อกินแต่เธอต้องเปลี่ยนใจนะพระพุทธประธรรมประสงค์ช่วยให้เธออิ่มไม่ได้เธอเลิกเธออย่าได้เข้าไปอีกฉันจึงให้ฉันสงสารเธอเห็นใจสงสารที่เธอโง่บวมมาโง่แกบอกไม่เอาเอาเคินไปเงินของท่านเราไม่ปรารถนาก้าวให้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเอ๊ะทำไมท่านจะเอามาให้เยอะลนะ่ะ บอกสองสารเธอโง่เหลือเกินจะจ้างให้เธอหายโง่นี่เลิกนะับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสียไปซื้อกินให้มันอิ่มท้องช่วยอะไรได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นายสุภพุทธากุฏินี่มองหนะ้าท่านเป็นใครกงการกงเกียนอะไรของท่านกต้องมาวุ่นวายกับฉันละ่ะคนาเนี่งบอกว่าเราเนี่ยเป็นเทวดาสงสารคนโง่อย่างท่านว่าแล้วก็กับเทศเป็นเทวดาเหาะขึ้นมาในอากาศแล้วก็ลงมาเจริญให้เห็น ชี้งนาดาเลยอเปหิเทว,เ,ทเ,วเตเตหิไปใส่หัวไปให้พ้นเทวดาชาติชั่วคนอย่างเจ้าไม่น่าจะมาหาเราเลยเงินของเจ้าใช้อะไรได้ยาว่าแต่แสนก็หาปณะเลยเอาเป็นแลกสวรรค์ทุกชั้นเราก็ไม่เอาเราจะอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราไม่ปราถนาเมแต่สวรรค์ของท่านปัพพาเอกรัเชนะสักัสะสะคมเณนวาสพาโลกาที่ปเจนะโซตาปฏิพลังวลัง ยิ่งกว่าเอกราชใดๆในแผ่นดินยิ่งกว่าที่ปไตยใดๆในโลกล่ายิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ชั้นใดๆคือการเข้าถึงกระแสะแห่งธรรมอันนี้นั่นเห็นไหมมันถึงขนาดนั้นนะเทวดาก็ไม่สามารถนำออกจากพัตนาไตรได้แต่พวกเรายังไม่ถึงเทวดานะใครก็ตามถ้าเขาจ้างแล้วก็ไปกับเขาเลยมาวันนี้ไหว้พระกลับไปบ้านไหว้ผี ไหวจอมปักไหวตน้นไม้ฟูเขาเหล่ากาอาจะอีกหน่อยไปหดน้ำมนต์อีกหน่อยไปพ่นน้ำมันอีกหน่อยไปให้เขาสักกระหมอมอีกหน่อยไปให้เขาเซกกระบาพลพระรัตนใตยอยู่บ่ได้ในกระหม่อมกระบาลจักน้ำลายบ่ได้หดหัวเนี่ย